Leader Morning Live นะคะ เช้านี้อังคารที่ 18 พฤษภาคมแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะจะ แนะนำตัวก่อนนะคะ ชื่ออุนะคะ สุริวัฒน์สารพรค่ะ ตำแหน่ง EBP ค่ะ อดีตนะคะ อุก็เคยทำงานประจำนะคะ อยู่ที่ธนาคารค่ะ ปัจจุบันก็ลาออกจากธนาคารแล้วนะคะ ก็มา full time กับ Unilever Life ค่ะ ปัจจุบันก็อยู่ที่ปัตตานีนะคะ ช่วยงานที่บ้านไปด้วยนะคะ เป็นร้านอาหาร ค่ะ ก็ ก่อนอื่นก็จะขอขอบคุณนะคะ โค้ชที่เปิดโอกาสนะคะ คือคุณจูนอินทุรัตน์เหล่างามค่ะ แล้วก็โค้ชที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ทางธุรกิจนะคะ ก็ มีคุณโค้ชนิฟนะคะ โค้ชพี่เดี่ยว โค้ชพี่ตอง แล้วก็โค้ชระดับสูงทุกๆท่านเลยนะคะ ค่ะทยอยเข้ามาแล้วเนาะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ ก็วันนี้นะคะ หัวข้อวันนี้ก็ จะมาจากหนังสือ Step One นะคะ เรียกว่าเป็นหนังสือดีที่ต้องอ่านเลย มาในส่วนของบทที่ 10 ที่ชื่อว่าฉันไม่มีเงิน ทำธุรกิจเครือข่ายได้ไหม และก็บทที่ 11 นะคะ ชื่อว่าความกลัวในการเริ่มธุรกิจของตัวเองนะคะ คราวนี้มาดูในส่วนของ บทที่ 10 กันก่อนนะคะ คำว่าฉันไม่มีเงินเนี่ย ซึ่งเป็นคำพูดที่เราได้ยินค่อนข้างมากเลยนะคะ ในวงการธุรกิจ ไม่ใช่แค่ในธุรกิจแบบเครือข่ายเพียงอย่างเดียวนะคะ ด้วยสถานการณ์โควิดตอนนี้เนี่ย ก็ถือว่าเป็นระลอก 3 แล้วนะคะ ในระยะเวลา 2 ปีที่ผ่านมา แล้วธุรกิจข้างนอกเนี่ย เรียกว่าต้องปิดตัวกันไปเยอะเหมือนกัน แล้วก็มีคนตกงานเพิ่มขึ้นทุกวันด้วยนะคะ ทำให้ช่วงนี้เนี่ย ถ้าเราไปชวนคนนะคะ สปอนเซอร์คนเนี่ย แน่นอนว่าเราจะเจอคนที่เขามองหาโอกาส อยากจะมีธุรกิจสำรองนะคะ อยากมีรายได้เพิ่มเยอะขึ้นด้วย แต่สิ่งที่เรามักจะเจอเพิ่มขึ้นด้วยอะค่ะ ก็คือเรื่องของคำว่าฉันไม่มีเงิน จะทำธุรกิจนี้ได้ไหม ในเมื่อฉันตกงานอะ ในเมื่อฉันต้องปิดกิจการลงไปล่ะ แล้วจะมาทำธุรกิจนี้ยังไงนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจุดแข็งของธุรกิจเรานะคะ ก็จะเป็นธุรกิจของการให้โอกาสอยู่แล้ว ให้วิธีการนะคะ ให้ how to เรามี backup ใหญ่อย่าง Unilever นะคะ ที่ลงทุนแพลตฟอร์มให้เราแล้ว เราเพียงแต่เริ่มต้นลงทุนเนี่ย 600 บาท ฉะนั้นเนี่ยวันนี้ค่ะ ก็จะมาทำความเข้าใจของคนที่พูดว่าฉันไม่มีเงินกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ซึ่งในหนังสือ Step One เนี่ย เขากล่าวว่า คำว่าธุรกิจก็คือการใช้เงินเพื่อหาเงินให้มากขึ้น หรือการลงทุนเพื่อผลตอบแทนที่มากกว่าเงินลงทุน ในเมื่อการทำธุรกิจเนี่ยต้องมีการลงทุน แล้วผู้ที่ไม่มีเงินเลยล่ะ จะทำอย่างไร ในหนังสือเล่มนี้นะคะ เขาบอกเลยค่ะว่า แก่นแท้ของปัญหาจริงๆเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเงินในกระเป๋า แต่มันขึ้นอยู่กับความต้องการนะคะ แล้วความต้องการคืออะไร ความต้องการก็คือความต้องการที่จะลงมือทำค่ะ ก็ยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะคะ หากอูบอกทุกท่านว่า ถ้าทุกท่านหาเงินมาให้อูคนละ 5,000 บาท ภายในวันศุกร์นี้ แล้วอูเนี่ยจะให้เงินกลับคืนแก่ทุกท่านเลยนะคะ คนละ 100,000 บาท ถ้าฟังแบบนี้แล้วทุกท่านคิดว่าโอกาสที่เราจะหาเงิน 5,000 บาทเนี่ย ภายในวันศุกร์นี้เนี่ยมีมากน้อยแค่ไหนคะ คือแน่นอนที่สุดค่ะ ทุกท่านจะหามาได้แน่นอนนะคะ 100% ถูกต้องค่ะ น้องต้อม 100% นะคะ ซึ่งหลายๆคนที่เข้ามาธุรกิจนี้เนี่ย ที่บอกว่าไม่มีเงินน่ะ จริงๆแล้วเนี่ย เขาเพียงแต่หวัง ว่าจะมีรายได้จากธุรกิจ แต่เขาไม่ได้มีความต้องการ ก็คือไม่ต้องการที่จะลงมือทำเพื่อให้ได้มาซึ่งรายได้จากธุรกิจนั่นเอง ฉะนั้นนะคะ เราต้องแยกกันระหว่างคำว่าความหวังกับความต้องการ เพราะมีข้อแตกต่างกันอย่างมากมายเลยนะคะ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพ อันนี้เป็นตัวอย่างจากใน Step 1นะคะ เขาบอกว่าสมมุติว่าท่านนอนดูทีวีอยู่บ้านกลางดึก แล้วรู้สึกอยากจะทานบะหมี่ร้านโปรดที่หน้าปากซอยนะคะ ที่ห่างไปจากบ้านเนี่ยเกือบ1กิโลเมตร แต่มันดึกมากแล้ว มอเตอร์ไซค์รับจ้างก็ไม่วิ่งผ่าน แล้วยังต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าอีก สวมรองเท้าอีกต่างหาก ท่านก็จะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่ต้องการจะทานบะหมี่มากพอที่จะเปลี่ยนเสื้อผ้า และลงทุนเดินไปกลับ2กิโลเมตร ฉะนั้นท่านจึงคิดว่านอนดูทีวีต่ออยู่เฉยๆดีกว่า ซึ่งจริงๆแล้วคืออะไรคะ ท่านน่ะไม่ได้ต้องการบะหมี่ แต่ท่านแค่หวังว่าจะทานบะหมี่ คือถ้าท่านทานได้ก็ดี แต่ไม่ทานก็ได้ เพราะก็ไม่ได้ต้องการมันจริงๆนะคะ ทุกท่านพอจะมองออกใช่ไหมคะ ความแตกต่างระหว่างความต้องการอะไรบางอย่าง กับความหวังว่าจะได้อะไรบางอย่าง ในทางธุรกิจนี้ก็เช่นกันค่ะ คนจำนวนมากเนี่ยแค่หวังว่าจะมีรายได้มากๆ มีชีวิตที่ดีขึ้น แต่คนเหล่านั้นเนี่ยไม่ได้ต้องการ ที่จะบังคับตัวเองให้ลงมือทำอะไรนะคะ เขามองว่าธุรกิจเครือข่ายเป็นเรื่องง่ายๆ เหมือนการซื้อลอตเตอรี่ และหวังว่ามันจะถูกรางวัล เขาบอกว่าผู้ที่เพียงแค่หวังว่าจะรวย จะมีรายได้ โดยที่ไม่ลงมือทำอะไรอ่ะ เขาก็จะหาแต่สาเหตุที่ทำไมเขาไม่สามารถลงมือทำมันได้ ซึ่งก็คือสาเหตุที่จะให้ตัวเองไม่ต้องทำนั่นเอง เหตุผลอะไรล่ะ ก็อย่างเช่น ฉันไม่มีเงิน ไม่มีเวลา ไม่มีรถ ไม่มี Wi-Fi พูดไม่เก่ง ขายไม่เป็น ไม่ชอบตื้อง้อขอขาย และอีกมากมายหลายสาเหตุนะคะ ซึ่งเขาก็จะมีแนวความคิดและการกระทำดังกล่าวแบบเนี้ย ถูกฝังรากลึกลงไป จนกลายเป็นวิธีการดำเนินชีวิตของเขา ซึ่งใน step one เขาบอกว่า วิธีเดียวที่จะพลิกสถานการณ์ดังกล่าวได้ก็คือ การลุกจากที่นอน แล้วให้ท่านเนี่ยตะโกนสุดเสียงว่า พอแล้ว พอกันที ไม่เอาอีกแล้ว ฉันจะทำอะไรสักอย่างเพื่อเปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้น และฉันจะเริ่มวันนี้ เดี๋ยวนี้ ฉันจะลงมือทำในสิ่งที่จำเป็นต้องทำ เพื่อให้ไปถึงจุดหมายที่ฉันต้องการ เพราะไม่มีใครจะทำให้ฉันได้ นอกจากตัวฉันเอง อันนี้ในหนังสือกล่าวนะคะ และก็แน่นอนค่ะว่าเราจะต้องมีปัญหามีอุปสรรคมากมาย เราต้องเจอทั้งความล้มเหลวและความสำเร็จ คละเคล้ากันไประหว่างทางนะคะ มากบ้างน้อยบ้างเป็นธรรมดา ซึ่งพี่เจอรี่โค้ชของพวกเราเนี่ย ท่านเคยบอกว่า ทุกเหตุการณ์เนี่ยมันเป็น option ที่เข้ามา อยู่ที่ตัวเราเลือกมองค่ะ ให้เป็นบวกหรือเป็นลบ ไม่ว่าเราจะมองยังไง เราก็ต้องยอมรับผลที่ตามมาด้วย ถ้าเรามองหนึ่งเหตุการณ์เป็นลบ อารมณ์เราก็จะดิ่งลงไปเรื่อยๆ พลังงานเราก็จะตกลงไปเรื่อยๆ จนหมดพลัง จนไม่ลงมือทำอะไร นานๆไปเนี่ยมันก็ไม่ดีกับงานนะคะ ไม่ดีกับธุรกิจ และที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือ เราจะเกิดความเชื่อค่ะ ที่ว่าเราทำไม่ได้หรอก เราทำมันไม่สำเร็จหรอก แต่ถ้ากลับกันค่ะ เรามองเป็นบวก ความคิดที่บวกเนี่ยจะกระตุ้นให้เราทำงานต่อ ให้เราหาทางออก ให้เรามีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ที่จะทุ่นแรงทรัพยากรที่อยู่รอบตัวเรานะคะ และทำธุรกิจด้วยอารมณ์ที่สนุก ยิ่งทำก็ยิ่งมีพลัง ซึ่งอันนี้ที่พี่เจอรี่เคยแชร์ไว้นะคะ ก็ดีมากๆ ค่ะ มาต่อใน step one นะคะ ในหนังสือเนี่ยเขากล่าวถึงบุคคลที่ชื่อว่าบุ๊คเคอร์วอชิงตัน กล่าวว่า ความสำเร็จไม่ได้วัดกันที่สถานะที่บุคคลสามารถก้าวถึง แต่หากแต่วัดกันที่อุปสรรคที่บุคคลนั้นฝ่าฟันมาสำเร็จ ส่วนคอลินพาวเวลนะคะ เป็นรัฐบุรุษของอเมริกา ท่านกล่าวว่า ไม่มีเคล็ดลับในการประสบความสำเร็จ ความสำเร็จเป็นเพียงผลของการเตรียมการ การทำงานหนัก และการเรียนรู้จากความผิดพลาด ซึ่งนิยามของความสำเร็จของแต่ละคนเนี่ยก็ไม่เหมือนกันนะคะ ความสำเร็จที่เราเห็นเนี่ย มันไม่ได้หมายถึงว่าคุณจะอยู่ตำแหน่งไหน จะสูงหรือต่ำ แต่มันวัดมาจากสิ่งที่คุณเคยทำผ่านมา ฉะนั้นวันนี้ค่ะ สิ่งที่ทุกท่านต้องรู้ก็คือ สิ่งที่อยู่ลึกเข้าไปในตัวของท่านเอง เพ่งมองตัวเองในกระจก ถามตัวเองว่า ฉันต้องการอะไรในชีวิต หาให้เจอค่ะว่าต้องการอะไรกันแน่ หากเราปราศจากความต้องการก็เท่ากับเราไม่มีเชื้อเพลิงในการเดินทางสู่ความสำเร็จแล้ว นะคะ ดังนั้นเนี่ยหากเราเจอกับคนที่มาบอกว่าฉันไม่มีเงิน ขอให้เข้าใจไว้เลยว่าความจริงคือเขากำลังบอกเราว่าฉันไม่มีความต้องการ เหมือนตัวอย่างเรื่องบะหมี่ที่ยกไปอะค่ะ เขาแค่หวังว่าจะได้กิน แต่ไม่ได้มีความต้องการที่จะกิน เพราะธุรกิจเครือข่ายเนี่ยเป็นธุรกิจที่เรียกได้ว่า ไม่ต้องมีเงินลงทุนอะไรมากมายเลย ใน Unilever Life เนี่ยเริ่มต้น 600 บาทนะคะ กับสิทธิ์ใน Welcome Set 2-3,000 บาท ก็ลงทุนเริ่มต้นได้แล้ว ที่เหลือคือการลงทุนเวลานะคะ ในการเรียนรู้แล้วก็เอาไปลงมือทำ คำถามว่าฉันต้องการอะไร หลายคนอาจคิดนานหน่อย ซึ่งไม่ว่าคำตอบคืออะไรนะคะ ถ้าท่านตอบตัวเองได้ นั่นแหละมันคือแรงบันดาลใจของท่านนะคะ ในการเริ่มต้นลงมือทำธุรกิจนี้ค่ะ ท่านต้องทำธุรกิจนี้นะคะ ด้วยเหตุผลของตัวเอง ไม่ใช่จากผู้แนะนำหรือจากใครนะคะ หากเหตุผลนั้นเนี่ยใหญ่พอและสำคัญมากพอ ท่านก็จะมีแรงผลักดันมากพอค่ะ ที่ท่านจะลงมือทำทุกทาง เพื่อให้ได้มันมานะคะ ซึ่งมันก็คือความต้องการนั่นเอง ถ้าท่านนะคะ ค้นหาสิ่งที่ตัวเองต้องการ ได้อย่างแท้จริงแล้วเนี่ย ท่านก็จะไม่มีข้ออ้างอะไรอีกต่อไป เพราะไม่มีอะไรในโลกนี้ค่ะ มายับยั้งความต้องการของท่านได้ เหมือนคำพูดที่ว่าสำหรับมนุษย์เนี่ย ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้นะคะ หากมนุษย์ต้องการสิ่งนั้นมากพอ ซึ่งในโลกนี้เนี่ย มีคนสำเร็จระดับโลกมากมายนะคะ ที่เขาเริ่มมาจากคนที่ไม่มีอะไร เริ่มมาจากศูนย์ เขามีความฝัน มี passion มีเป้าหมายที่ใหญ่มาก และลงมือทำจนสำเร็จนะคะ ขออนุญาตยกตัวอย่างอย่างเช่นแจ็คหม่านะคะ สมัยเด็กๆเนี่ยเขาเรียนไม่เก่งเลย ซ้ำชั้นอนุบาลอยู่7ปีนะคะ แต่เขาเป็นคนที่มุ่งมั่นที่อยากพูดภาษาอังกฤษได้ตั้งแต่เด็ก เขาใช้เวลาตอนเช้าเนี่ย 40 นาที ปั่นจักรยานไปที่แถวโรงแรมค่ะ เพื่อคุยกับนักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะ เสนอตัวเป็นไกด์ ได้ฝึกภาษาอังกฤษทุกวันเป็นเวลาถึง 9 ปีค่ะ จากนั้นเนี่ยเขาก็จะเจอความล้มเหลวกับการสมัครงานอีก โดนปฏิเสธซ้ำๆซ้ำๆนะคะ จนได้งานแรกเนี่ยเป็นครูสอนภาษาอังกฤษ เขาได้รับเงินเดือนเดือนแรกเนี่ย500 บาท จนเมื่อเขาได้มารู้จักอินเทอร์เน็ตอะค่ะ ก็จุดประกายให้เขานะคะ จนเป็นเจ้าของบริษัท ยักษ์ใหญ่อย่างอาลีบาบานะคะ กลายเป็นเศรษฐีระดับโลกในปัจจุบันที่ทุกคนรู้จักกันดี ค่ะดังนั้นนะคะในบทนี้เนี่ยจะเห็นว่าความสำเร็จของคนเราอ่ะมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเงินในกระเป๋าที่ใครๆมักจะพูดว่าฉันไม่มีเงินนั่นก็คือเขากำลังพูดว่าฉันไม่มีความต้องการ ค่ะแต่ความสำเร็จเนี่ย ถ้าท่านต้องการมันจริงๆท่านก็ต้องค้นหาเหตุผลให้เจอค่ะว่าท่านต้องการอะไร เพราะมันจะเกิดแรงผลักดันมากพอนะคะให้ท่านไปลงมือทำอย่างคนที่มีพลังงานที่ล้นเหลือลงมือทำอย่างไม่มีเงื่อนไข เลิกหาข้อแก้ตัว วันนี้เนี่ยเมื่อท่านมีโอกาสในมือ ท่านแค่ใส่ความมุ่งมั่นลงไปค่ะหาความต้องการให้เจอและลงมือทำด้วยเหตุผลที่มีความสำคัญต่อตัวท่านเอง ท่านก็จะประสบความสำเร็จได้นะคะ ค่ะอันนี้ที่กล่าวมาเนี่ยจะเป็นส่วนของบทที่10นะคะฉันไม่มีเงินทำธุรกิจเครือข่ายได้ไหม ก็หวังว่าทุกท่านนะคะจะได้คำตอบกับตัวเองบ้างแล้วนะคะ ค่ะมาดูในส่วนต่อไปนะคะจะเป็นส่วนของบทที่11ซึ่งก็ต่อเนื่องมาเลยว่า ชื่อบทว่าความกลัวในการเริ่มธุรกิจของตัวเอง ซึ่งถ้าเลือกได้นะคะระหว่างเป็นเจ้าของธุรกิจ กับการเป็นลูกจ้างผู้อื่นเนี่ย ทุกท่านในห้องนี้อยากเป็นอะไรกันคะ ระหว่างเจ้าของธุรกิจกับลูกจ้างคนอื่น ส่วนใหญ่นะคะเชื่อว่าเลือกเป็นเจ้าของธุรกิจกันใช่ไหมคะเพราะเรากำหนดชีวิตตัวเองได้เราสามารถกำหนดเวลาทำงานได้เราก็จะมีอิสระในการตัดสินใจต่างๆได้ด้วยตัวเองนะคะ ค่ะพี่เต้ยพี่อู๋บอกเจ้าของธุรกิจนะคะ โอเค แต่ค่ะก็จะมีคนจำนวนไม่น้อยเช่นกันนะคะที่ยอมรับที่จะเป็นลูกจ้างผู้อื่นตลอดชีวิต ถึงแม้ว่าเขาทำมาหาเลี้ยงชีพด้วยความต้องการที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจเช่นเดียวกับคนอื่นแต่ว่าเขาเนี่ยกลับไม่เคยที่จะเริ่มดำเนินการอะไรเพื่อให้บรรลุกับความต้องการนั้นเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะคะ ทีนี้เนี่ยก็ต้องย้อนกลับมาถามคำถามเดิมค่ะว่า ฉันต้องการอะไร ค่ะเพราะความต้องการที่ท่านตอบตัวเองได้เนี่ยจะทำให้ท่าน มีทัศนคติที่จะเอาชนะ มีความคิดในทางสร้างสรรค์นะคะท่านจะค้นพบแนวทางท่านจะมีพละกำลังที่จะทำงานหนักขึ้นจะมีสมองที่จะทำงานอย่างฉลาดขึ้นท่านจะมีความมุ่งมั่น มีความพร้อมที่จะฟันฝ่าอุปสรรคโดยไม่มีวันหยุดและท้อถอยเลยและที่สำคัญนะคะจะไม่มีอะไรมายับยั้งท่านได้ด้วย แล้วท่านก็จะมีทุกอย่างพร้อมที่จะเริ่มต้นดำเนินธุรกิจเพื่อทำความฝันของท่านให้เป็นจริง ทีนี้เนี่ยพอพูดถึงการเริ่มต้นธุรกิจ หากท่านจะเริ่มทำธุรกิจของตัวเองสักหนึ่งอย่างค่ะทุกท่านในห้องนี้เนี่ยมีความกลัวอะไรกันไหมคะ ความกลัวในการเริ่ม จากการเป็นเจ้าของธุรกิจ มีความกลัวอะไรกันไหมเอ่ย ค่ะในหนังสือนะคะก็ จะกล่าวถึงความกลัวยอดฮิตของใครหลายๆคนนะคะซึ่งใน step 1บอกว่า เมื่อเราจะเริ่มธุรกิจของตัวเองเนี่ย และเราก็ไม่ได้เริ่มลงมือทำสักทีเนี่ยก็เพราะมีสาเหตุหลัก มาจากความกลัว4ประการ ค่ะพี่เต้ยบอกว่ากลัวความคิดตัวเอง <laughs> โอเคค่ะ มาดูค่ะอันนี้ก็ถูกนะคะเป็นความคิดเห็น ของใครของมันนะคะมีความกลัวกันทุกคนแล้วในหนังสือเนี่ยเขาบอกว่าสาเหตุหลักอันแรกก็คือ ไม่มีเงินค่ะ คือเขาไม่ได้มี เงินมากมายขนาดหลักแสนหลักล้านที่จะต้องมาใช้ในการลงทุนตรงนี้เนี่ยอูจะขออนุญาตเสริมเพิ่มเติมจากในหนังสือนะคะ ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติที่พอพูดว่าทำธุรกิจอะค่ะทุกคนจะคิดว่ามันต้องลงทุนเยอะต้องมีเงินสต็อกสินค้า แต่ในธุรกิจ Unilever Life เนี่ยการลงทุนเป็นการลงทุนกับตัวเองค่ะ ปกติเนี่ยทุกคนจะมีเงินในการซื้อสินค้าในการอุปโภคบริโภคต่อเดือนอยู่แล้วนะคะเพื่อใช้ในการดำเนินชีวิต อย่างเช่น อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันทาครีมดูแลสุขภาพตัวเองอยู่แล้วใช่ไหมคะเงินก้อนนี้เนี่ยมันเป็นค่าใช้จ่ายอยู่แล้วแต่เรามาจ่ายออกไปกับ Unilever Life เพื่อให้ได้รายได้กลับคืนมาและเป็นธุรกิจได้หรือเรียกว่าเปลี่ยนรายจ่ายให้เป็นรายได้ ดีกว่าไหมคะ ซึ่งธุรกิจนี้เนี่ยเราลงทุนกับ ตัวเองก่อนค่ะไม่จำเป็นต้องมีเงินหลักแสนหลักล้านก็ทำได้อันนี้ความกลัวข้อแรกนะคะเรื่องไม่มีเงิน ต่อไปความกลัวข้อที่2ก็คือไม่มีเวลา พวกเขาเนี่ยไม่ต้องการที่จะทำงานหนัก80ชั่วโมงต่อสัปดาห์หรือเรียกว่าทำงานทุกวันนั่นเองอย่างน้อยในช่วง 1-2 ปีแรกขณะก่อสร้างธุรกิจ ซึ่งสมัยนี้นะคะ อูคิดว่าเป็นยุคที่ใครๆก็มีมือถือใช้ออนไลน์กันอยู่แล้วเรามีเครื่องทุ่นแรงที่ทำให้เราสามารถทำธุรกิจได้ง่าย ง่ายมากๆนะคะง่ายกว่ายุคสมัยก่อนมากๆต่อให้ใครมาบอกว่าเขาไม่มีเวลาแต่หากเขาคิดจะทำธุรกิจจริงๆอ่ะแค่มีมือถือกดอัดคลิป1นาทีโพสต์5วินาทีทำแบบนี้ทุกวันอยู่บ้านก็ทำได้ค่ะไม่ต้องออกไปไหนก็ทำได้ไม่ต้องส่งของเราก็สามารถมียอดองค์กร รับรายได้เพิ่มหลักหมื่นหลักพันหลักแสนได้แล้วนะคะต่อเดือน ซึ่งวิธีการมันก็หลากหลายค่ะและใช้แพลตฟอร์มออนไลน์ได้หลากหลายมากๆนะคะยุคนี้ ค่ะนี่เป็นความกลัวข้อที่2คือไม่มีเวลาต่อไปความกลัวข้อที่3ก็คือไม่กล้าเสี่ยง ในหนังสือบอกว่า ธุรกิจกว่า 60% เนี่ยต้องปิดตัวลงภายในระยะเวลา 2 ปีแรก และการลาออกจากงานประจำเพื่อมาเปิดธุรกิจตัวเองเนี่ยเป็นความเสี่ยงที่เขาไม่สามารถรับได้ ซึ่งมันก็จริงอยู่ค่ะที่ธุรกิจที่เปิดใหม่เนี่ยมันก็มีความเสี่ยงว่าจะไปรอดไหม ยิ่งในช่วงโควิดนะคะ ประเทศไทยเนี่ยก็ระลอก3เข้าไปแล้ว ธุรกิจที่เปิดมานาน เจ้าของแบรนด์ดังๆนะคะ กิจการต่างๆนะคะ ก็ทยอยปิดตัวลง แล้วมันก็ส่งผลให้คนที่ทำงานประจำอะค่ะ รับเงินเดือนทุกเดือน ก็มีความเสี่ยงที่จะถูกให้ออกจากงานไปด้วยนะคะ ตอนนี้เนี่ย เวลานี้เนี่ยแทบทุกอาชีพเนี่ยเสี่ยงหมดเลยค่ะ หลายๆคนต้องบาดเจ็บในหน้าที่การงานนะคะ ซึ่งอูขอแชร์มุมมองของพี่ปุ่มสุชาดานะคะ ที่เล่าให้พวกเราฟังในขับเฮาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ พี่ปุ่มบอกว่าในสถานการณ์ภายนอกเนี่ยโควิดและลอก3เนี่ย พวกเขาอ่ะจะบาดเจ็บไม่ได้อีกแล้ว พวกเขาควรเลือกธุรกิจที่ขายได้มากก็ยิ่งได้มาก หรือขายไม่ได้เลย ก็ไม่ได้ทำให้เขาบาดเจ็บ หรือไม่ได้ทำให้เขาขาดทุน ซึ่งถ้าเขาเลือกไปขายอย่างอื่นเนี่ย แน่นอนเขาต้องลงทุน แต่ที่ Unilever Life นะคะ เราไม่ต้องลงทุนเยอะขนาดนั้น เพราะถ้าเขาอยู่ที่นี่เนี่ย อยู่ที่ Unilever Life เนี่ย เขาจะไม่มีวันบาดเจ็บค่ะ ซึ่งอันนี้อูชอบมากนะคะ เป็นมุมมองของพี่ปุ่มสุชาดา ค่ะ ต่อไปนะคะ ความกลัวข้อที่4 ข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือไม่รู้วิธีทำธุรกิจ เขาไม่เคยเรียน ไม่เคยศึกษา ไม่มีประสบการณ์ ไม่รู้ระบบบัญชี ระบบภาษี การตลาด และหลักๆ คือคิดว่าตัวเองไม่มีคุณสมบัติพอที่จะเป็นนักธุรกิจที่ดีได้ โดยความกลัวทั้ง4ข้อนี้นะคะ ข้อ1ไม่มีเงิน 2ไม่มีเวลา 3ไม่กล้าเสี่ยง และข้อสุดท้ายคือไม่รู้วิธีและไม่รู้จะทำอะไร เป็นคำตอบที่พบมากที่สุด จนเวลาผ่านเลยไปเรื่อยๆค่ะ เหลือแต่ความเสียดายนะคะ ที่ไม่ตัดสินใจเสี่ยง และตอนนี้เนี่ยเขาก็อยู่ในจุดที่เสี่ยงไม่ได้อีกแล้วนะคะ ในหนังสือบอกว่าตอนนี้เนี่ยก็มาถึงคำถามที่สำคัญนะคะ ซึ่งตรงนี้จะขอสรุปส่วนสำคัญของย่อหน้านี้นะคะ คำถามสำคัญที่ว่าท่านน่ะจะพิจารณาก่อสร้างธุรกิจของตัวเองหรือไม่ หากธุรกิจของท่านมีเงื่อนไขตามนี้ 1. ท่านสามารถใช้เงินลงทุนเพียง 3,000 บาท 2. ท่านใช้เวลาเพียง 5-15 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ทำธุรกิจโดยไม่ต้องลาออกจากงานประจำที่ทำอยู่ 3. ธุรกิจนี้ปราศจากอัตราเสี่ยงในการลงทุน และได้รายได้อย่างน้อยเทียบเท่ากับงานในปัจจุบันที่ท่านทำอยู่ 4. ท่านไม่จำเป็นต้องเรียนจบปริญญาทางธุรกิจ 5. ท่านไม่ต้องว่าจ้างพนักงาน ไม่มีค่าใช้จ่ายประจำ ไม่มีค่าเช่าหน้าร้าน ไม่มีค่าเช่าอาคารสำนักงาน 6. ท่านไม่ต้องใช้เงินในการค้นคว้าและวิจัยผลิตภัณฑ์ โดยส่วนของผลิตภัณฑ์มีบริษัทที่ลงทุนทำการค้นคว้าวิจัยให้เรียบร้อยแล้ว 7. ท่านไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องจัดส่งสินค้าเอง 8. ท่านไม่ต้องลงทุนด้านสิ่งพิมพ์และการโฆษณา ในส่วนนี้บริษัทมีบุคลากรที่เชี่ยวชาญมาคิดคอนเทนต์ดีๆให้ และผลิตสื่อผลิตภาพสวยๆให้ท่านไปใช้โปรโมทธุรกิจของท่านเอง ข้อ 9 ท่านมีคนที่มาวางแผนการตลาดให้ 10. ท่านมีบริษัทที่มาทำระบบบัญชีและภาษีให้ รวมถึงตอบคำถามและให้คำปรึกษาเกี่ยวกับแง่กฎหมาย 11. ท่านจะมีบริษัทที่คอยช่วยท่านบริหารธุรกิจตลอดชีวิตธุรกิจของท่าน 12. ท่านจะได้รับการอบรมเรียนรู้การทำงานจากคอร์สมากมายที่บริษัทสอนให้ฟรีๆ 13. ท่านจะมีเครื่องมือการทำงานและที่สำคัญนะคะ ท่านจะมีโค้ชที่คอยชี้แนะแนวทางการทำดำเนินธุรกิจ และโค้ชหลายๆท่านนั้นเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะให้คำแนะนำให้ความรู้แก่ท่านด้วย นะคะ ด้วยความจริงใจ โดยไม่จำกัดชั่วโมงตลอดอายุการทำงานของท่าน โดยที่ไม่คิดค่าสอนเลยแม้แต่น้อยนะคะ และทั้งหมดที่กล่าวมาเนี่ย 13 ข้อนะคะ จริงๆมันอาจจะมีข้อดีนอกเหนือจากในหนังสือเยอะกว่านี้นะคะ อย่างเช่นในยุคนี้ก็จะมีระบบออนไลน์นะคะ มา support ให้เราทำธุรกิจได้ง่ายขึ้น และไปไกลได้ทั่วโลกแล้วนะคะ ค่ะ เป็นไงคะ ถ้าท่านเห็นข้อดีเยอะขนาดนี้เนี่ย ท่านจะพิจารณาก่อสร้างธุรกิจของตัวเองไหม แน่นอนค่ะ ทุกท่านอยากสร้างธุรกิจของตัวเองแน่นอน และในหนังสือก็บอกว่า บรรดาสมาชิกและบริษัทธุรกิจเครือข่ายหลายๆบริษัทจะบอกว่า ท่านจะร่ำรวยมหาศาล ธุรกิจเครือข่ายมันง่ายได้เหลือเกิน และความสำเร็จจะเกิดขึ้นรวดเร็วมาก โปรดสังเกตว่า ผมไม่เคยพูดเช่นนั้น อันนี้ในหนังสือกล่าวนะคะ เพราะความจริงเนี่ยธุรกิจเครือข่ายเนี่ยหมายถึง การทำงานอย่างหนัก จำเป็นต้องใช้ความเพียรพยายาม อาจหมายถึงค่าใช้จ่ายที่มากกว่ารายรับในระยะแรก โดยปกติธุรกิจนี้ จะใช้เวลา 1-3 เดือนในการที่ท่านจะเริ่มรับผลกำไร เปรียบเทียบกับ 1-3 ปีในการทำธุรกิจอื่นๆ และหากท่านทำธุรกิจนี้ผิดพลาด ท่านก็เสียเงินไปประมาณไม่เกิน 2-3,000 บาท ซึ่งถ้าเปรียบเทียบธุรกิจทั่วไป ถ้าท่านล้มเหลว ท่านคงต้องเสียเงินเยอะกว่านี้หลายร้อยเท่าตัวนะคะ ที่สำคัญเนี่ยธุรกิจนี้ท่านต้องลงแรงและใช้เวลาพอสมควรอย่างน้อย 1-3 ปีค่ะ แล้วท่านจะมีรายรับอย่างน่าพอใจทุกเดือนนะคะ อย่างคนสำเร็จในธุรกิจนี้เนี่ยที่มีรายรับ 5 หลัก 6 หลัก และ 7 หลักต่อเดือนมาแล้วนะคะ แล้วเราก็มาถึงส่วนที่ สนุกที่สุดของบทนี้นะคะ เขาบอกว่า ให้ท่านลองนึกภาพว่า ท่านเอาเงิน 2 ล้านบาท ไปลงทุนธุรกิจแฟรนไชส์แต่ท่านกลับล้มเหลวกับธุรกิจ ท่านจะไปขอเจ้าของแฟรนไชส์ว่า ขอรับเงินค่าแฟรนไชส์คืนได้ไหม และค่าสินค้าที่ขายไม่ออก ขอคืนค่าอุปกรณ์ตกแต่งร้านได้ไหม ท่านคิดว่าจะได้คืนไหมคะ แน่นอนค่ะ ไม่ได้คืนนะคะ แล้วยังต้องบอกเลิกจ้างพนักงานด้วยนะคะ รวมไปถึงเพื่อนหรือญาติที่ท่านไปขอยืมเงินมาลงทุนอีก ซึ่งนั่นเนี่ยมันเป็นภาพจริงที่มันเกิดขึ้น ในธุรกิจที่ผิดพลาดไม่ประสบความสำเร็จข้างนอกนะคะ ประเด็นก็คือเหตุการณ์ทำนองนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยในธุรกิจเครือข่ายที่ถูกต้อง
ขึ้นไม่ได้เลย
โดยเฉพาะในหลาย ๆ ประเทศ กฎหมายยังกำหนดว่านะคะ สมาชิกเนี่ยสามารถคืนค่าสินค้าที่นำไปจำหน่ายต่อได้ทั้งหมด และได้รับเงินคืนทุกบาททุกสตางค์ อย่างใน Univer Life เนี่ยของของเราอ่ะจะคืนมาอยู่ในรูปของเงินในบัญชีนะคะ เพื่อให้เราแลกคืนเป็นสินค้าอื่นที่ราคาเท่ากันหรือสูงกว่า แล้วเราจ่ายส่วนต่างเพิ่ม ถ้ายกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆนะคะ สมมุติเราจะคืนสินค้า อูต้องการคืนกันแดด1หลอดอะค่ะ กันแดดเนี่ย1หลอดราคา 1,655 บาทนะคะ ถ้าอูเอากันแดดไปคืน บริษัทเนี่ยก็จะโฮเงินในระบบไว้ 1,655 บาทนะคะ แล้วให้อูเนี่ยแลกเป็นสินค้าอื่น สมมุติว่าถ้าอูแลกกับมากิ1ขวดนะคะ ในราคา 1,700 บาท อูก็ต้องจ่ายเงินเพิ่มอีก 45 บาท แล้วอูก็เอามากิ1ขวดกลับมา อันนี้เป็นลักษณะการคืนสินค้าของบริษัทเรานะคะ ค่ะก็ถึงตรงนี้เนี่ยจะเห็นได้ชัดมากว่า ในธุรกิจเครือข่ายอ่ะ มันแทบไม่มีความเสี่ยงในการลงทุนเลย และยังได้กำไรที่มากกว่าธุรกิจอื่นๆหลายเท่าตัวนะคะ ซึ่งคนส่วนใหญ่บนโลกนี้เนี่ย ลึกๆเขาก็ต้องการที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจ มากกว่าไปเป็นลูกจ้างอยู่แล้ว แต่คนส่วนใหญ่นั้นน่ะมักมีความกังวลค่ะ มีความกลัวที่จะเริ่ม ก่อสร้างธุรกิจของตัวเอง โดยเฉพาะถ้าบอกว่าเป็นเครือข่ายเนี่ย สิ่งที่ทำให้เขายังไม่เข้าร่วมธุรกิจนี้ก็คือ 1. เขาไม่มีความรู้ความเข้าใจในธุรกิจ และข้อ2ก็คือเขามีทัศนคติในแง่ลบ หรือมีอคติกับธุรกิจนี้นะคะ โดยเฉพาะทัศนคติแง่ลบเนี่ย มักมาจากคำบอกเล่า จากคนที่ทำธุรกิจนี้ไม่ประสบความสำเร็จ หรือคำพูดจากคนส่วนใหญ่ที่ไม่เคยเข้ามาศึกษาธุรกิจนี้จริงๆนะคะ แต่หากว่าเขาเหล่านั้นเนี่ย รู้ว่าธุรกิจเครือข่ายนี้ดียังไง จากการที่พวกเราออกไปให้โอกาสค่ะ ออกไปนำเสนอให้พวกเขาเห็นว่า ธุรกิจ Unilever Life เนี่ยดียังไง มีจุดแข็งอะไร บริษัท support อะไรให้บ้าง และมันตอบโจทย์ pain point เขายังไงได้บ้าง มันก็จะทำให้ธุรกิจเครือข่ายที่ดีๆแบบนี้เนี่ย เป็นอีกหนึ่งทางเลือกค่ะ ของคนที่ต้องการเป็นเจ้าของธุรกิจ แล้วยิ่งตอนนี้เนี่ย ช่วงนี้นะคะ ธุรกิจ Unilever Life จะเป็นทางเลือกของทางรอดนะคะ ให้ผู้คนอีกมากมายได้เลยค่ะ ค่ะ อันนี้อูก็มาถึงช่วงท้ายแล้วนะคะ ที่เล่ามาจากในบทที่ 10 และ 11 เนี่ย ธุรกิจนี้เนี่ยฟังดูเหลือเชื่อนะคะ ฟังดูดีเกินไปที่จะเป็นจริง แต่ธรรมชาติของเครือข่ายเนี่ยเป็นแบบนั้นจริงๆค่ะ เพราะธุรกิจนี้เนี่ยก็จะเป็นธุรกิจของการช่วยเหลือคนนะคะ ธุรกิจของการเอื้อเฟื้อ หวังดีและแบ่งปัน หากเราทำธุรกิจด้วยความเข้าใจที่ถูกต้องนะคะ เชื่อว่าระบบการตลาดแบบเครือข่ายเนี่ยก็กำลังขยายตัวอย่างรวดเร็วและรุนแรงนะคะ ในหนังสือก็กล่าวอีกด้วยว่า ธุรกิจนี้เป็นคลื่นลูกใหญ่ที่กำลังเปลี่ยนแนวทางการกระจายสินค้า และเป็นจุดหักเหของระบบการตลาดอย่างรุนแรงค่ะ ค่ะนี่ก็จบแล้วนะคะทุกท่านสำหรับเช้านี้ขอขอบคุณ พี่โค้ชพี่เดี่ยวนะคะ พี่นุชนะคะ คอยสรุปพี่อุนะคะ หลายๆท่านที่ฟังอยู่หวังว่าจะได้ <laughs> อะไรไปไม่มากก็น้อยนะคะ วันนี้ค่ะ ก็วันนี้เราอยู่ในธุรกิจที่ อยู่กับ Unilever Life นะคะ เรียกว่าเราทุกคนเนี่ยอยู่ถูกที่ถูกทางมากๆแล้วนะคะ ก็ออกไปแบ่งปันโอกาสนี้นะคะ ให้ผู้คนกันอีกเยอะๆนะคะ ทุกท่าน ค่ะ ก็จบแล้วนะคะ 7:49 น.โอเคค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะ ที่อยู่กันจนฟังกันจนจบนะคะ ค่ะ เช้านี้ มีคำถามอะไรไหมเอ่ย อยู่กัน 27 ท่านแล้วนะคะ ก็ ยังไม่มีคำถามอะไรก็ขอขอบคุณทุกท่านมากค่ะ แล้วก็ วันนี้ขอให้โชคดีทำงานอย่างมีความสุขนะคะ โอเค สวัสดีค่ะ